Good evening, how are you today? สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดเลนส์ส่องโลก สารคดีที่พร้อมจะนำสาระเรื่องราวในต่างแดน มามอบให้กับท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลาเที่ยงคืนตรง ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม แห่งนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พวกเราก็ได้พาท่านผู้ชมออกสำรวจโลกแห่งการศึกษาในเมืองอีสต์บอร์นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้พวกเราก็จะยังคงลัดเลาะอยู่ในเขตอีสต์ซัสเซกซ์ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้แห่งเกาะเกรทบริเตน หากทว่าจุดหมายปลายทางของเราในครั้งนี้อยู่ที่เมืองไบรตันแอนด์โฮฟครับ ยานพาหนะที่พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลก และสถาบันแนะแนวการศึกษา เอ พี อี ซี Education เลือกใช้ก็คือ ยานพาหนะที่สุดแสนจะคลาสสิก และเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ประจำเมืองผู้ดีเลยก็ว่าได้ ยานพาหนะที่ว่านี้ก็คือรถไฟครับ
นี่เดี๋ยวเราจะไปไบรตันแอนด์โฮฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไปกันยังไงครับเนี่ย
เดินไป
โหพี่ไกลขนาดไหนเนี่ย แล้วอากาศนี่แบบสบายมากเลยใส่เสื้อตัวเดียวเดิน
<laughs> สายกบ สบายมากเลยค่ะวันนี้ เอ๊ะวันนี้เราไม่ได้เช็คเลยนะคะว่ากี่องศา
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ใส่เสื้อตัวเดียวเดิน <laughs> เดินไปจริงๆเหรอพี่
<laughs> ไม่ค่ะพี่ติ๊กพูดเล่น เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปตรงนี้มันจะมีสถานีรถไฟระหว่างเมืองนะคะ
อืม
ซึ่งเราจะนั่งรถไฟจากที่อีสต์บอร์นไปไบรตันใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะคะ
สามสิบห้าค่ะสามสิบห้าถึงสี่สิบนาทีค่ะ
สามสิบห้านาที
ค่ะ
ค่อนข้างจะสะดวกสบายมาก
แล้วก็น็อบจะต้องชอบรถไฟของที่นี่เขาแบบดูหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อารมณ์นั้นเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> ถูกใจใช่ไหมคะ
ถูกใจเมื่อคืนก็นอนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วครับ
งั้นไปกันเลยค่ะ <laughs> ไปกันเลย
อ้าว
รถไฟอังกฤษขึ้นชื่อมายาวนานในด้านการให้บริการที่ได้มาตรฐานและสะดวกสบาย อีกทั้งเครือข่ายเส้นทางรถไฟก็ถูกเชื่อมโยงต่อไปทั่วถึงทุกมุมเมืองในดินแดนสหราชอาณาจักร โดยตั๋วที่จำหน่ายก็จะมีตั้งแต่ราคาที่นั่งแบบธรรมดาไปจนถึงที่นั่งชั้นหนึ่ง แต่ถึงแม้ผู้โดยสารจะเลือกที่นั่งในชั้นธรรมดา การรถไฟอังกฤษก็ยังคงมอบการบริการที่น่าประทับใจ สภาพเบาะที่นั่งตลอดจนห้องโบกี้รถไฟก็มีระเบียบและสะอาดสะอ้านเป็นตัวอย่างที่ดีน่าชื่นชมครับ
เอ๊ะคุณพรครับ รถไฟสายนี้นี่ไปไบรตันใช่ไหมครับ
ใช่ไปไบรตัน
อืมใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับในการเดินทาง
ก็ประมาณสี่สิบนาทีสามสิบห้าสี่สิบนาทีครับ
ก็ไม่ไกลสะดวกครับ จากเมืองนึงไปเมือง
สะดวก อ่า
แล้วได้ได้ข่าวว่าสายนี้ก็นั่งจากอีสต์บอร์นเนี่ยไปลอนดอนได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
สะดวกนะครับ
สะดวก
แล้วก็กี่ราคาเท่าไหร่นะครับ
ก็ไปลอนดอนอ่าวันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณสิบผมคิดว่าสิบเจ็ดปอนด์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าวันธรรมดาจะถูกกว่า
วันธรรมดาไปตอนเช้าก็แพงกว่า
อืม
เพราะว่ามีคนไปลอนดอนทำงานรถไฟมันเต็มวันศุกร์วันเสาร์ถูกกว่านิดหน่อย
ของเขานี่มี first class แล้วก็มี economy เหมือนเครื่องบินเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ first class
ราคาก็แตกต่างกันไป
แพงกว่า first class แพงกว่า
แต่ที่นั่นเขาสบายไง
อ่าสบายสะดวกสบาย
สะดวกสบาย ฮะ แล้วบนรถไฟนี้เขามีอาหารขายไหมครับ
ก็ ไปลอนดอนก็มีไปไบรตันก็ปกติไม่มีเพราะว่า
เนี่ยผมเลย ต้องไปซื้อมา
เอาเงินซื้อมา
ถึงซื้ออาหารกลางวันมาค่ะ
ใช่พี่ กลัวหิวครับเดินทางเยอะ
ใช่
แล้วราคาก็ไม่แพงนะสี่ประมาณสี่ปอนด์
อ่า